ไม่สซงค่าไม่สงปีปีน้องนองผู้ปันแห้งขาวใส่มหมวหอมกูเกิลค่ะเอาเมือได้เป็นวันที่24เดือนโทนาคมปีสองหิงเ,เอค่ะในตอนในเดียวนปีปีน้องนเองฮอค่ามาถอมด้วยเงาลายเกี่ยวก็ไปลองดังเมืองใต้อีกนึงว่าจังหนังไหนค่ะ ปู่แก่และก้นหวานในเอ่งปางหลงจะเวงนํตัว3ก่อญาตึก1ป้อแหมติงับกว่าวันที่23เดือนธันวาคมปี2521ย่ํกลางค่ํามีก้นสึก100หมอกเจ้ถึง8กอเข้ามาติในวานนาโคแหลงเอ่งปางหลงจะเว้งนําตัวสีมาป้อแหมติงับเอาปู่กและก้นหวาน2กอกว่าในยาวก็แน่จะเวงนําตัวก็1ลันเนตตีจุ่มเงาหางเสียงใต้ว่าเมื่อว่าย่ํากลางค่ําหมอก8:30 เมื่อพ่องปู่แก,ก่วานหน้าโขเลียงจื้อห้องว่าใจรู้อยาก็ใจอายมุ่งก้นวานหน้าโขเลียงแลใจเกี่ยวหลูก้นวานหน้าจะป้อเข่าสามก็ตึกนั่งอยู่ตีในห่านขายเขาย่า้อยตีวานหน้าโขเลียงนันมีซึกลอยกำผองขีก่ก้ามาเกิดตีนาห่านเสียวและเขามาป้อแหมเขาเสียวก็มัดเอากว่าลดเคืองเขาก็เอากว่าป้าจอมไหนเยา ก้อนนําโตลสบลาเนเที่ยงว่ายือนสังแลเขาเย่อปูกก่แก่เขากว่าจึงไหนซ้าําออกก๋าวไว้ดีนไลอันว,านานนนว่านั่นอําโแลก้อนเฮือนก็เป็นอันไม่ใจจ้อมแต้เตๆเนี่ยค่ะย่ําเหลียวเลยกว่าตึงลัดไวด้ตีผูกวก้อนเอ่งปังลงให้พวกก้อนเอ่งปังลงลาดปันให้ปล่อยปันเขา,าก้อนนันว่าไหนยพองลีวนตีในเองปังลงซึกลอยเขานเฮนลง,ลงเฮน กกแจเสริสายหมายจะล่างก้นเฮินเอ็งทองสู้ปอยอกก้นอันอัมมีเอ็งทองสู้นั่นดเดลัยเฮ็ดจะล่างส่งพันเขาว่าจากไหนค่าอ้อค่าข้อมูลอันในกศข่าวเงาหางเสียงได้ออกว้ว่าไหนะคะ่ะอ้อลูกดีในสีกาขาขาําในหฮาคาเ่อออนพี่นอค้า,ามาถมด้วยข่าวงาโหในคะ่ะในก็ดเดลยว่าเป็นข่าวงาเพกึ่งก้างนนคะก้าบินโต้ควยที่เกี้ยงตุงลูกตายสีก่อหมาเจพโปก่อ หมกจุมไตเหนือฝ่ายจอยเหลือก้นเซิงกามเกียงตุงไหนคะเนาะเตรียมหมอกกว่าว่าวันที่้าสามเหลือนทนโฮปิดสองเห็น้าเอสข้าวยำว้วันสองโมงขึงนันมีกาไฮเอสลำหนึ่งลูกดีตนทีเสอ้างมาดีเกียงตุงเมื่อจำเตถึงเกียงตุงในลอยตีหนึ่งนันเลยเป็นเพคกึ่งก้างปินโตคหอยเสียและเป็นไฟลูกไหมกว่าว่าไนะในการนั้นมีก้นขี่มาสิบเกาะเจ้า เจ้านาทีเขาป่องข่าวมมว่ามีก้นเติมหมาเจ็บหมักย่นำค่ะเจ้านาทีเขาป่องข่าวมมว่ามีก้นเติมหมาเจ็บแห้งหลายก้อนแลม่มกจุ้มไหลปลาไหลปลากาสองลำเสียวและกวาดจอยน่ค่ะจุ้มแขกลีปังจาาเก่งตุงแลแขกลีปังจาาเวงหลงเวงตรงตาเขากอกวาดจอยเถียมวนะเนย เพกึ่งกลางในปอกาเน,นมีก้นเลยลูกตตยสีก็หมาเจ็บหกกน,นะในนาะในก็เอากาศส่งก้นที่มาเจ็บมันก็เอากาสท่งที่ห้องอยางเกี้ยงตุงในคะ่ะลองตั้งอันใดเป็นเพ่กึ่งกลางแต่เมือ่อลองตั้งที่อันใดเป็นเพ่กึ่งกลางแต่ในค่ะนาะเมื่ออ้างเต็ขึ้นลอยเทียงลูกหนึ่งนั่นกว่าก้าเขาค่ะนาะก้าเขาซ้ำเอาจากมันก้อยเสียวและอ่ำจางขึ้น สุดขึ้นตั้งหลังเสลแลกิงโตโอยกว่าวาจาังหนังไหนเนี่ยค่ะเดยกก็ไปล้องในเสข่าวเชอ่ตองกี้ก็เตรียมหมอกว่าโรลดก้าอันเป็นเพศกึ่งกลางนั่นเป็นโหลดสายต่างก้นออกตั้งอันมีจือว่าเชอรี่ตองต้านเนเนาะสันลอยหมอกก้อนอันเลียนอ อันแลนลอยอยู่ดีตนที่เก้งตุงมีนกนรูดต่สีเกาะในสีเกาะนั่นเป็นผู้ยิง่งสามเกาะผู้ใจหนึ่งเกาะหมาเจพหาหมาเจพหกเกาะใจหาเกาะยิ่งหนึ่งเกาะว่าไหนคะก้นอันป้านในการนั่นเป็นก้นตีไ,ลไหลในได้กเกาะอเลยหฮูไลหูยอยมันจอมว่าไหนคะ่ะอ้อคะพี่น้องค่ะน่ก็เป็นข่าวเงาเกี่ยวกับเรย่องเพกึ่งกลง้งอันเกิดขึ้นว่าจังไหนคะ่ะข้อมูลอันในเก็เลยปิงอิมาดี้องการข่าวเงาหางเสียงใต้ว่าจังหนังไหนไหนคะนอ อ๋อค่ะพีนองค่ะในวันเหมือนในกอขาวใส่หมอหอมเลยเอามาอบรัดแค่เป็นพี่น้องค่ะกับในเฮาค่ะทีก็ด้วยเงาลาเป็นโควิด19อีกนึงเนี่ยค่ะนะเงาลาเป็นโควิด19ในวันเหมือนในเป็นไว้ซึ่งหือเนค่ะเนาะดีในเมืองห่มตุ่มเฮาค่ะในเลอเซวาไล่โหบทบเพถ้าเป็นโควิด19ยาวเงาหลายวันเมืองก่อซ้ำสุกซากเที่ยงในค่ะเนาะถ้าเป็นโควิด19ที่ในเมืองห่มตุ่มในวันเหมือนในค่ะทั้งแสงทั้งหมดมี149,000 กอปกเศร้าเจ็ดค่ะ1นึ่ง่หมื่นเกาเหงกาปเศร้าเจ็ดค่ะอันตู้ยดยาตัวโยมีหนึ่งแสนสองหมื่นอายนมค่ะ1นึ่งห่สองเหงหปาปะโคสิพาค่ะอันยาแค้นยยมีหนึามหมื่นสี่เหงิเก้าอันนลูกลตายยอนปรวาตั้งเป็ี่ยนตีมีอยู่สาเหงสองปะโคสิก้าวาจังไหนค่ะ กำไรเฮ้าค้ามาด้วยค่ะเนาะตีในเมืองไทยค่ะตีในเมืองไทยในวันที่2 4วันเหมือนในโทพผ่นก้นตีจับแทง4เหง1ปากป8ย8กค่ะโฮมดังเสียงตั้งหมดก้นตีอันตีจับเจอเมืองตามเป็นตีในเมืองไทยมีอยู่2 0 3 2เหงโปาก47ค่ะอันตึอยดยาตัวอยู่มี3 9 0 0เกาเหงฮปาก17ค่ะเนาะอันใาญแค่นยมี1เสนก่าเหมือน1เหง3ปาก5าพาค่ะอันเลรูดเสียงแต่สมี1เหง7ปาก7 5พาว่าจังหนังไน อันเอกเปินເງົາຫຼາຍຄົນຕິດຈັບເຈືອແມງຕາເປັນໂຄວິດ19ທີ່ໃນເມືອງໄທນະຄະເນາະເພາະວ່າເຮົາຂ້າມາໂຕຍເງົາຫຼາຕດຈັຈືມງຕາເປັນດ19ີນມືອງໄທແຕກໍໄດວ່າລອງດິມ່ใจອິນ່ງໃນນມັປิ้นີນມົຕິດຈັບອໃນເສາມັວງນງຕຶງມີນຕິດຕດຈັບນໍານຄະນາະເມື່ນກສີງປາຍໃນກໃຮາາມາໂຕຍໂຕຕ່າງຫກຄະເນ กกนตีจับเจอแมงตังเป็นในกกเตมีอยู่หนึ่งปากแปดสิบล้านหนอสี่ห้าหมื่นสมปากเกดค่ะอันตึกยอดยาตัวอยู่มีสิอ็ดล้านสามแปดหมื่นสองเหงหกปากหกสิามค่ะอ,อันเลี้ยลเสียงไตสมิหกล้านเก้าแสนเก้าเหงสามปากสิบสองนะคะอันในเป็นโตตั้งรงฝะกับในห้าคํามาด้วยเมืองแขหาเมืองแขมือในโทรผ่านก้นตีจับแถวมีสิหกก็แ้ค่ะนะดาวเสีงตั้งหมดโกเตมีอยู่เก้หมื่หนึ่งเหหกปากหกสิบเก้าค่ะ อันเลยรลู่เสียงตยมีสีเขงโคกปาก3 6โพในะคาะนาอันนี้เป็นที่เม,มืองแค่ที่ในเมืองอยู่เอสเมือนในอัมทบหันก้นที่จับเสก็คะนะเป็นซูนกเก้ในะค่ะ เนาะก็เดลเรวาที่ในเมืองอยู่อสเมื่อเลียวในก้นที่จับเจอไม่ก็ลดยอมลงเหย้าให้ในนั้นขนาดเนาะอ๋อค่ะในก็เป็นข่าวเงาที่อเนามาอบรัดคะแนนพินอค่ะในวันเหมือนในค่ะเนาะสองอันพินอค่ะถอมยาวโอ้ใส่หมอหอมข้าวอันนี่ผมโป๊ปปองลีครว่าจังหึงนั่นเนี่ยก็เพิ่มเติมคอมมอนมาอลไรอยู่ในค่ะนะค่ะมังปองมังลายก็จังหนังว่าค่ะเนาะพินอค่ะมีค้มถามสั่งเนี่ยก็ถามมาเลยค่ะ ข่าวเงาในตอนเลื่อนสุรอันเดียวคารันก่อเมื่อไก่อันเป็นเพรครึ่งกลางนันแต่กไขว่ดในวันที่เ3้าสามเออวันที่เ3สาเดือทนหัปหินเส้าเยามไม้วันสองโมงค่ะมีกาไฮเอสลาหนึง่งลูกดีเว่งต้นทีสีอางมาที่เกียงตงเมื่อจําเตถึงเกียงตุงนั่นในหลอยทีเนืนั่นนะคะเลยเป็นเพรครึ่งกลางกาปินตกควยเสียวและเป็นไฟลูกไม้กว่าเนะะี่ยค่ะในการนันสมมีก้นขี่มาสิบกอะค่ะเนาะ ในซีฟก้อนนั่นเนี่ยมีก้นดูดตายสี่เกาะหมาเจ็บพกเกาะว่าจังหนังในคาออกคาคอมมอนตั้งสองโฮที่เข้าใส่หมูหอมเลยเอามาอ่านในปันพี่นอกคำมือในนั่นเลยปึ้งอีมาที่ห้องการข่าวเงาห่างเซิงใต้นะคะยินชมกูก็ค่ะเยอะในพี่น้องค่ะอยู่เลยกินหวานแลยรดเพลกันกูก็ใส่กคำขเนาอออกคาเหม่สงขา